สวัสดีค่ะ ชาวธาตุเอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเอ่อความลับในหัวใจคนของคุณชาวธาตุลมนะเพื่อนๆชาวราศีมิเอ่อราชาราศีมิถุน ราศีตุลราศีกุมนะคะหมอแจนอัดคลิปรวดเลยนะคะ วันนี้อย่าลืมเข้าไปเช็คพลังงานนะคะเอาละค่ะ หมอแจนได้อธิษฐานจิตเปิดไพ่พระพิฆเนศไว้สี่ใบแล้วนะ ชาวธาตุลม คนของคุณอยากบอกอะไรคุณ ความลับในใจของเขา เขาบอกว่าตอนนี้ <coughs> ชาวธาตุลมนะคะ คุณของคนของคุณนะอยากบอกว่า เขารู้ในใจตัวเองลึกๆแล้วแหละนะคะ ว่าคุณอะเป็นคนรักที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลย ไม่มีใครเทียบเท่าคุณได้เลยนะคะ เขากับเขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณน่ะ ให้เรามีความปรับความเข้าใจหรือปองดอง หรือเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เขารู้สึกมีความสุขเมื่อได้คุณเป็นคนรักอะนะ เขาบอกว่าเขาอยากได้คุณเป็นคนรัก คุณเป็นคนรักที่ดีที่สุด และเขาอะก็อยากจะมีความสุขนะคะ มาปรับความเข้าใจได้ไหมนะคะ ให้เราเข้าใจซึ่งกันและกัน เขาอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ หรือถ้าเกิดว่าคนคนนี้ไม่เคยบอกคุณเลยนะคะ ว่าเขามีความสุขมากๆเลย เขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณใหม่ และเขาบอกว่าเขาไม่ได้ลังเลใจนะ ที่จะมีคุณไปในอนาคตนะเพื่อนๆ เขามีความสุขมากๆเลย คือเขาเลือกคุณเป็นคนนั้นแล้ว ไม่ว่าชาวธาตุลมเขาจะบอกคุณหรือเปล่า หมอไม่รู้นะ เขาบอกว่าเขาอะตัดสินใจแล้วว่า เขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณ และเขาก็อยากจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มีความสุขไปด้วยกัน เขาไม่ได้ลังเลใจนะว่า เอ่อถึงแม้มันจะมีระยะทางนะคะเพื่อนๆ ความรักของคุณเนี่ยมีระยะทางต่างประเทศหรือเอ่อต่างจังหวัดก็ได้ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ลังเลสับสนนะ ที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณไปในอนาคตเนี่ย เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่เนี่ย คนนั้นน่ะต้องเป็นคุณนะ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้เขายังไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์นะคะ เขาบอกว่าเขากำลังเคลียร์อุปสรรคและปัญหาต่างๆ ตอนนี้มันมีอุปสรรคและปัญหานะคะ เขาอะยังไม่ได้อยากจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณรู้สึกเหมือนว่าเขาอะไม่ได้โฟกัสมาที่คุณ มัวกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แต่เปล่าหรอก จริงๆเขาโฟกัสที่คุณแหละนะคะ เพื่อนๆ เขาบอกว่าณตอนนี้นะ สถานการณ์นี้นะคะ สิ่งที่ เอ่อ สิ่งที่เขาอะเคยแสดงออกนะคะ ความเย็นชาหรืออะไรต่างๆ เขาบอกว่าตอนนี้ตัวคุณอะกลับมาทำสิ่งนั้นใส่เขานะคะเพื่อนๆ เออ สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะนะ เย็นชาไม่บอกไม่สนใจ ทำเป็นเหมือนไม่สนใจ ทำเป็นเหมือนไม่ได้โฟกัสมาที่คุณแต่เปล่าหรอกนะ เขาโฟกัสที่คุณนั่นแหละเพื่อนๆนะคะ และเขาบอกว่าตัวตนของคุณน่ะ มันเป็นสิ่งที่ เอ่อ การที่เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน หรือเป็นคนที่มีความสุขสนุกสนาน นะ สามารถ ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ตัวตนของคุณน่ะ มันสะท้อนมาทำให้เขาอะได้เรียนรู้ตัวเขาเองว่าเขาอะควรจะทำสิ่งไหนนะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าเขากำลังรอคอยที่จะพูดคุยกับคุณน่ะ นะคะ เขาได้คิดทบทวนใคร่ครวญแล้วนะว่าคนที่เขาควรโฟกัส เขารอความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก่อนเนี่ย รอความเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ รอสถานการณ์เมื่อพร้อม เขาจะทำงานในความสัมพันธ์แน่นอน เขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขาแล้วแหละเพื่อนๆคนเนี้ย คุณเป็นความรัก เป็นคนรักที่ดีที่สุดที่ทำให้เขามีความสุขนะ เขาไม่อยากเสียคุณไป เออ นะ ชาวธาตุลม และเขาบอกว่า บางทีนะสถานการณ์นะคะ เขาบอกว่าเขาอยากให้มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เราจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ จริงๆเขาอะอยากมีลูกกับคุณนะ เนี่ย แล้วก็เขาอะอยากจะให้คุณอะกลับมาดูแลเทคแคร์เขาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะคะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เออ นะคะ ให้คิดบวก นะคะ อยากมีครอบครัว อยากมีลูกกับคุณด้วย อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ทำอะไรใหม่ๆ บางสิ่งบางอย่าง และไม่อยากให้คุณคิดมากนะคะ ณ ตอนนี้สถานการณ์นะคะเพื่อนๆ มันเหมือนว่า เอ่อ มีใครบางคนที่เฝ้าจับตามองเขาอยู่นะเพื่อนๆนะคะ ผู้ใหญ่ในองค์กรหรือผู้ใหญ่ของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาขอคำปรึกษา นะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่จับตามองดูเขาอยู่นะ แสดงว่าคนคนนี้เนี่ย ทำงาน ทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำงานที่ มีผู้ใหญ่นะคะ จับตามองเขาอยู่นะเพื่อนๆ มีหน้าที่ภาระรับผิดชอบหน้าที่เขาว่ายังไม่สามารถทิ้งสิ่งนั้นมาได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณ เขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะ คุณนะยังเป็นคนสำคัญ แต่ตอนนี้เขายังไม่สามารถทิ้งงานหรือทิ้งความสำเร็จของเขามาได้ ซึ่งมันเป็นภาระหน้าที่ ที่ทำให้เขาอะภูมิใจในตัวเอง ไม่ใช่ว่าเขาไม่เปิดใจนะ เขาเปิดใจ คุณน่ะเป็นแสงสว่างให้หัวใจเขาเลย คุณเป็น คุณเป็นคนมาปลดล็อกพันธนาการให้เขามีความสุขว่าคนรักที่ดีหรือความรักที่ดีอ่ะมันมีอยู่จริงในโลกใบนี้ในชาตินี้ คุณเป็นเหมือนพรที่สวงสวรรค์ประทานมาให้ เออ เขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ทำงานดีเพื่อผู้อื่น และคุณน่ะเป็นของประทานพรที่ของที่สวงสวรรค์นะมอบมาให้เขาว้าวนะคะ เขาเชื่อเช่นนั้นนะเพื่อนๆ เขามีความศรัทธาว่าสิ่งต่างๆอ่ะนะคะ ตอนนี้มันยังดูคลุมเครือ มันยังดูไม่ชัดเจน เขาว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้เขาอ่ะสามารถขับเคลื่อนหรือมีพลังความรักตรงนี้ที่ให้คุณและเขาอ่ะสามารถนะคะ เอ่ออะไรเขาเรียกอะไรอะประคับประคองความรักความสัมพันธ์หรือกลับมาคืนดีกลับมาพูดคุยกลับมาเยียวยา healing จิตใจกันนะนะคะกลับขอให้คุณนะกลับมาเป็นคนสำคัญของเขาอีกเนี่ยเพื่อนๆนะคะเขาโฟกัสมาที่คุณคนเดียวแหละแต่ตอนนี้เขาต้องจัดเรียงลำดับความสำคัญก่อนเวลามันยังไม่ใช่ตอนนี้เขาต้องทำงานก่อนเพื่อนๆเนี่ยสิ่งที่ชาวธาตุลมคนของคุณบอกแบบนี้ เขาบอกว่าตอนนี้ตัวเขาอะก็ยอมรับ ยอมรับจำนนแหละจำนนด้วยหลักฐานอะไรหลายอย่างว่าเออเขารักคุณคุณเป็นคนที่ดีที่สุดแต่เขายังไม่เคยทำงานในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะชาวธาตุลมและตอนนี้เขาก็อึดอัดเสียใจมากเลยที่เขาอ่ะไม่สามารถทำอะไรตามใจต้องการยังไม่ใช่เวลาเขาอึดอัดอยู่นะคะ แต่ถ้าถามว่าเขายังรักยังมั่นคงกับคุณอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไหมใช่เขาก็ไม่อยากจะทำให้คุณไม่เชื่อใจหรือไม่มั่นใจหรอกนะแต่ก็ต้องยอมจำนนอะทำไงได้อะยังไม่มีเวลาที่จะ ไปอยู่ใกล้คุณยังไปให้ความรักความโรแมนติกหรือไปดูแลหรือไป take care คุณอะเขายังทำไม่ได้เออนะตอนนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าถามว่าเขาอยากทำไหมล่ะเออเขาอยากทำนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเขาอะไม่ได้พูดไม่ได้บอก ไม่ได้แสดงออกความรักความรู้สึกหรือพูดอะไรกับคุณน่ะเขายังไม่มีความกล้าหาญมากพอแต่จริงๆถามว่าเขาอยากจะพูดอยากจะบอกไหมล่ะว่าเขารักคุณน่ะ อยากจะเป็นคนที่มาดูแลมาแสดงออกความรักความรู้สึกมาเป็นผู้ให้ความรักกับคุณบ้างนะคะ เนี่ยเมื่อเขาประสบความรักความสำเร็จอยากมีสิ่งที่ดีงามให้คุณเลยแบบความรักของเรามันต้องเป็นสิ่งที่ดีงามต้องสวยหรูอะไรแบบนี้นะคะเหมือนว่าชอบอะไรคล้ายๆกันเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนของคุณอ่ะ นะคะชอบคิดถึงแต่ปัญหาว่าสงสัยความรักความสัมพันธ์นี้มันเขาไม่มีอำนาจมากพอเหมือนเขามีความเป็นเด็กอะไรแบบนี้ที่จะไม่สามารถสร้างความรักครั้งนี้ได้อะไรประมาณนี้แหละเขาไม่สามารถเป็นคนที่ดีพอให้คุณได้อะไรคล้ายๆแบบนี้นะเหมือนเหมือนว่าเขาอะ เศร้าเสียใจหรือน้อยใจในวาสนาภาระที่เขาต้องรับผิดชอบแต่ตอนนี้เขาเข้าใจตัวเองได้เข้าเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งแล้วว่าคนที่เขาต้องการคือคุณคนรักที่ดีที่สุดคือคุณนะคะเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยเขากับคุณอาจจะได้เจอกันแบบใกล้ๆแน่เนี่ยเขาบอกแบบเนี้ยใกล้ๆอ่ะใกล้ๆอ่ะใกล้ๆแบบมองตากันใกล้ๆเออจะได้เรียนรู้ศึกษาดูใจกันแน่นอนจะได้เรียนรู้กันแบบใกล้ชิด ในอนาคตคุณจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำวันนี้มันคืออะไรสิ่งไหนนะคะชาวธาตุลมนะ เดี๋ยวมาดูซิสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจเขานะโอเคไพ่ทาโร่หมดแล้วเดี๋ยวขอไพ่อันนี้ก่อน เขาบอกว่าโอเคนี่ไงเขามีแผนมีแผนไม่บอก เขามีแผนไว้แหละในอนาคตสำหรับคุณนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์อ่ะมันหยุดชะงักนะ เออ นะคะ คุณอ่ะ คือเอาง่ายๆแหละ มันเหมือนแบบว่า เขาอ่ะไม่สามารถดิ้นหลุดไปจากคุณได้หรอก ดิ้นหลุดไปจากความรักที่เขามีต่อคุณได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะ เขามีแผนอยู่ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปได้แน่นอน แล้วเขาบอกว่าเขาอ่ะอยากจะได้มาใกล้ชิดกับคุณนะคะ ได้มามีความโรแมนติกใกล้ชิดกับคุณแน่นอน เขาบอกว่าเขาเชื่อนะสัญชาตญาณหรือจิตใต้สำนึกของเขาหรือ intuition ของเขามันบอกว่า inner knowing มาถึงสองใบนะคะ บอกว่าหัวใจเขาอะนะคะ เต้นเป็นเพลงรักคือคุณเลยอะนะคะ เขาส่งกระแสจิตนะคะ มาหาคุณนะ ในใจหรือในจิตวิญญาณของคุณ เออ ในจิตวิญญาณของเขาอะที่ซ่อนไว้นะคะ เอาง่ายๆแหละ หัวใจเขาอะมีเพียงคุณ เขาไม่สามารถมีคนอื่นได้หรอก เพราะว่ามันเหมือนว่า มันเหมือนว่าความรู้สึกหรือจิตใต้สำนึกของเขาอะพันธนาการไว้โดยคุณอะ เออ เพื่อนๆ ชาวธาตุลมนะ เพื่อนๆ นะคะ เขาบอกว่าเขาคิด เขาคิดหรือฝันว่าเขาอะได้อยู่ใกล้ชิดคุณตอนกลางคืน แต่ความเป็นจริงมันยังเป็นไม่ได้ไงคะ ในใจเขาอะนะ แบบว่าเขาเหมือน เหมือนคล้ายๆเหมือนว่าคนส่งกระแสจิตน่ะนะคะ เพื่อนๆ ส่งกระแสจิตหรือสายสัญชาตญาณว่าหัวใจรักของเขาอะเจอคนที่รักหรือ หรือเนื้อคู่ของเขาอะที่ทำให้เขามีความสุขอะ คุณน่ะเป็นคนที่เหมือนเคยใช้ชีวิตอะ แล้วก็มีลูกแล้วก็มีครอบครัวเนี่ยกับเขาแล้วอะไรเงี้ย ความรู้สึกของเขาหรือสัญชาตญาณของเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นเนื้อคู่ของเขามาก่อน หรือเราเคยมีลูกหรือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นแบบครอบครัวอะไรเงี้ย เขารู้สึกเมื่อที่ที่เจอคุณน่ะนะ เขาไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้เลย อันนี้แผนของเขาก็อาจจะบอกว่านะ เขาอยากมาอยู่ใกล้คุณ เขาไม่สามารถไปไหนได้หรอก ถึงแม้เขาจะไกลคุณน่ะ เพราะใจเขาอะมีแต่เพียงคุณเท่านั้น หัวใจรักเขามีเพียงแต่คุณนะคะเพื่อนๆ และเขาคิดว่าคุณน่ะนะ เป็น เป็นครอบครัวที่ปลอดภัยสำหรับเขาเพื่อนๆ เป็นคนที่ เดี๋ยวนะ เอ่อ เป็น เป็นความรู้สึกอบอุ่น เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นและปลอดภัย เออ เออ มันยากเหลือเกินนะคะ โอเคนะ ทีนี้ชาวธาตุน้ำนะ ถ้าสมมติมีคนมาส่องแล้วคุณอยากจะบอกเขาว่า เออ ฉันน่ะไม่ได้คิดหวังว่ามันจะมีความรักหรือความรักที่ยังไม่ชัดเจน ความรักที่ดูเหมือนคุณไม่ทำอะไรเลย โกหกหลอกลวงนะคะ ให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วคุณก็ให้ฉันน่ะ รู้สึกเหมือนเป็นตัวเลือกหรือทางเลือกนะคะ อยู่ไกลกันด้วยนะคะ คุณยังไม่ทำงานในความรักความสัมพันธ์เลยอ่ะ ไหนบอกว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ยังไม่เห็นทำอะไรเลย ฉันยังไม่เห็นความเป็นจริงอะไรสักอย่าง อะไรประมาณนี้นะคะ ในเมื่อฉันน่ะดีกับคุณทุกอย่างนะคะ ดูแลเทคแคร์ แล้วสิ่งไหนล่ะมันจะเป็นความหวังนะคะ มันเป็นภาพของแบบ เอ่อหัวใจรักที่ซื่อสัตย์ของคุณน่ะมันอยู่ตรงไหนล่ะที่คุณบอกอะไรประมาณนี้นะสิ่งที่คุณอยากบอกเขานะคะเพื่อนๆนะชาวธาตุลมนะคะเอาละค่ะประมาณนี้นะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆนะการอ่านเป็นการอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนมีโอกาสที่จะสมหวังนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะนะเหมือนเขาได้รับรู้แล้วแหละว่าไม่มีใครดีเท่าคุณแหละราชาธาตุลมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะโอกาสหน้าเราจะได้มาถ้าหมอแจนอัพคลิปนะคะคุณจะได้มารับชมก่อนใครไม่พลาดในการรับชมคลิปอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะเพื่อนๆวันนี้หมอแจนไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ